บุคคลอัศจรรย์ ประธานใหญ่กฐินธรรมชัย ประจำปีพุทธศักราช 2557 เราจะต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ จึงจะพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นคือยอดนักสร้างบารมีตัวจริง เฉกเช่นบุคคลทั้งสองท่านที่สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังเสมอมา หากเอ่ยชื่อทุกคนก็ย่อมรู้จักเป็นอย่างดี นั่นคือ กัลยาณมิตรดร.กฤษดาจางใจมน และกัลยาณมิตรสองวัชรศรีโรจน์ ประวัติชีวิตและเรื่องราวอันงดงามของบุคคลอัศจรรย์ทั้งสองท่าน มีให้พวกเราได้อนุโมทนาอยู่มากมาย ในวันนี้เราจะได้มีโอกาสทำความรู้จักกับบุคคลท่านแรก คือกัลยาณมิตรสองวัชรศรีโรจน์หรือที่ทุกท่านเรียกว่าคุณสองกันครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และพระคุณเจ้าทุกรูปสวัสดีเพื่อนเพื่อนนักเรียนอนุบาลสอนในฝันทุกท่านนะครับ ผมสองวัชรศรีโรจน์มีโอกาสมาทำบุญที่วัดพระธรรมกายเมื่อวิสาขบูชา 2523 ตอนนั้นทอดผ้าป่าสร้างโบสถ์นะครับ ก็ได้ทำบุญครั้งแรก100 เดียวนะครับ100 บาทเองนะครับ100 บาทนะครับไม่ได้เยอะ ตอนนั้นมาวัดนี้นั่งรถเมล์3ต่อแล้วเดินอีกกิโลกว่าแต่พอมาแล้วก็ชอบแล้ววันปี 2524 ก็ได้มาอบรมธรรมทายาทรุ่นที่ 9 แล้วบวชพระ พออยู่กับหลวงพ่อได้มาอบรมกับหลวงพ่อแล้วก็ได้มาวัดอยู่บ่อยๆก็ได้ทำบุญมากขึ้นอยากจะทำบุญล้านหนึ่งสักครั้งหนึ่งตอนนั้น ก็ยึดตามคำสอนของหลวงพ่อครับ คือเช้าใดไม่ทานยังไม่ทานข้าว วันไหนยังไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่าเพิ่งออกจากบ้าน ค่ำใดยังไม่ตั้งใจนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอย่าเพิ่งนอน ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับแล้วหลักการที่หลวงพ่อสอนมาก็เอามาปรับใช้หมด ทุกอย่างแล้วชีวิตก็ดีขึ้นก็มีโอกาสทำบุญล้าน ล้านบาทนี้ก็ได้ทำแล้วได้ทำหลายๆครั้งทำบ่อยๆด้วยครับ
คุณสองได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับครอบครัวอย่างไรบ้างครับ
ก็พอเข้าวัดมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างดีเราก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องเรา กลับไปชวนท่านให้ท่านตั้งใจรักษาศีลนั่งสมาธิคุณแม่เริ่มก่อนแล้วคุณพ่อก็คอยทำอะไรให้คอยช่วย จนทั้งตอนหลังนี่คุณพ่อก็มาเต็มตัวเพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนจีนฮะ ท่านก็ให้ใส่บาตรทุกวันนะฮะใส่บาตรทุกเช้า ภาพที่ท่านใส่บาตรเป็นภาพที่ชินตาเลยแล้วท่านก็ตั้งใจรักษาศีลแล้วก็นั่งสมาธิในช่วงสุดท้ายของคุณแม่คุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับท่านไม่อ่านหนังสือพิมพ์ไม่อ่านอะไรเลยว่างท่านก็นั่งสมาธิอย่างเดียว คุณพ่อเองปีนี้อายุ 92 แล้วนะครับคุณพ่อก็ให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิทุกวันเหมือนกันท่านปล่อยปลาเป็นเจ้าภาพปล่อยปลาปล่อยโคปล่อยนกอยู่ทุกวันนะครับปล่อยปลานี้ทุกวันปล่อยอย่างอื่นก็เป็นแล้วแต่โอกาสที่ ทำได้นะครับท่านจะไปด้วยตัวเองไปปล่อยด้วยตัวเองที่วัดปทุมทองเนี่ย ทุกวันเสาร์ ท่านก็แข็งแรงนะครับท่านก็มีความสุข
ในวันที่เจอบททดสอบของชีวิต คุณสองผ่านมาได้อย่างไรครับ
เรื่องใหญ่ๆในชีวิตอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตทุกคนเจอหมดแต่ผมก็โชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เดินตามคำสอนของพระเดชคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อทัตตะท่านเคยบอกสองเลยเองมันไม้ใหญ่กินน้ำน้อย คือเราทำงานใหญ่ หาเงินได้เยอะแต่ว่าเราใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนลูกศิษย์วัดไม่เกินพระ แล้วเราก็เวลามีปัญหาเราก็นึกถึงบุญ เราก็อธิษฐานเรียกบุญให้ช่วย บุญก็มาช่วยแล้วเราไม่กลัวเพราะเราคิดอีกที ถ้าเราไม่ทำบุญนะเวลาหมดนี่มันหมดไปหมดเลยอ่ะอย่างน้อยเรายังเหลือส่วนหนึ่งทำบุญไปแล้วเนี่ย ที่ทำบุญไปแล้วนี่ก็เป็นเสบียงเป็นทุนให้เราสำหรับสู้ต่อเราก็เรียกบุญส่วนนั้นมาช่วยเราแล้วก็ผ่านมาได้แล้วก็ขึ้นมาได้อีก ทานศีลภาวนาเราไม่เคยขาดถ้าทานศีลภาวนาเราไม่ขาดเราก็จะผ่านอุปสรรคได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระเนี่ยทุกวันนะครับ ถวายเพลท่านมา30 กว่าปีแล้ว แล้ววัดพระธรรมกายก็ทำทุกวันมาหลายสิบปีเหมือนกันวัดและศูนย์สาขาอีกต่างๆประมาณ7แห่งทำทุกวันนะครับไม่ขาดเลย ศีลก็ถือศีล5เป็นปกติศีล8ในวันพระวันพฤหัสที่เป็นวันเกิดผมและวันอาทิตย์ที่วัดจัดงาน แล้วก็สมาธิก็นั่งกันทุกนั่งบ่อยๆนั่งทุกวันแล้วก็ช่วงไหนเดินทางก็ตรึกทำสมาธิอยู่บนเครื่องบินก็นั่งสมาธิได้ตลอด ยาวฮะคนอื่นนั่งดูหนังเราก็นั่งสมาธิไปเรื่อยๆเราก็ได้เปรียบคนอื่น หาบุญได้ใช้บุญเป็น นิพพานไม่ไกล หาบุญได้ใช้ไม่เป็นนิพพานไม่ใกล้
คุณสองใช้ชีวิตในทุกวันนี้อย่างไรบ้างครับ
ตามหลักก็คือสมาชีวิตตานะฮะในที่คือใช้ชีวิตสมควรแก่ฐานะนุรูปความจริงเราใช้ชีวิตแบบลูกศิษย์วัดมากกว่าเพราะว่าไม่ได้บวชใช่ไหมครับเราก็เป็นฆราวาสเราก็เหมือนลูกศิษย์พระก็ไม่มีอะไรก็สมถะเรียบง่ายห้องนอนผมก็เรียบง่ายครับแล้วก็การกินการอยู่อาหารก็ไม่เกินพระ กินอยู่ง่ายข้าวเช้าๆก็ข้าวต้ม แล้วก็อาหารก็ธรรมดาเรียบง่ายกับข้าวที่ทุกคนกินได้เรากินได้หมดผมจะซ้ำๆจนทั้งคนจะเสิร์ฟอาหารบอกว่าไม่เบื่อเลยทานอย่างนี้มาหลายปีแล้วมันต้มขิงถั่วเขียวต้มน้ำตาลอะไรอย่างนี้เป็นของหาง่ายไม่แพง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถือศีล8อาทิตย์หนึ่ง3วันอะไรอย่างเงี้ยก็แทบจะ ไม่ต่างกับพระมากนักส่วนใหญ่พระถือศีล227ฮะมีทรัพย์ขึ้นมาก็แบ่ง เอามาถวายพระก็ส่วนใหญ่ผมหาได้มานี่ 99% เนี่ยผมก็เอามาทำบุญนะครับ ใช้เองก็ไม่เยอะเพราะเราใช้น้อยอยู่แล้ว
ฝากข้อคิดอะไรถึงเพื่อนนักสร้างบารมีบ้างครับ
ชีวิตในโลกมนุษย์สั้นนะครับ เรามีเวลาเราต้องสั่งสมบารมีสั่งสมเสบียงให้เยอะๆ เราทำความดีความเจริญไม่ต้องคอยชาติหน้าชาตินี้เราก็จะดีขึ้น เราก็จะมีเพื่อนดีๆมากขึ้น เราเองเนี่ยต้องเป็นกัลยาณมิตรให้ตัวเองก่อนต้องรักตัวเองเรารักใครเราก็ไปชวนใครทำความดีชีวิตมันอยู่แค่นี้เองสมบัติถ้าเราไม่มาถวายพระไม่มาทำบุญไม่มาสร้างสมความดีมันมีที่ไปของมันนะครับไปสังเกตให้ดีนะครับมันก็เหมือนกับเพิ่มเสาเข็มที่รับจำนวนตึกที่คุณจะสร้างได้เช่นคุณเคยสร้างได้5ตึก5ชั้นเสาเข็มคุณรับได้ตึก30ชั้น100ชั้น500ชั้นเนี่ยคุณก็รับสมบัติได้อีกเยอะไม่งั้นมีสมบัติเยอะมันก็ไม่ได้ใช้ สมบัติเหมือนกับมีกำหนดแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณมีบุญที่รองรับได้แค่ไหนเนี่ยมากกว่านั้นคุณก็ต้องไปหมดกับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องแต่ถ้าเรามาถวายหลวงพ่อมาทำบุญเราโชคดีนะครับมีเนื้อนาบุญอย่างหลวงพ่อนี่ท่านเอามาท่านได้ทำให้เรา บุญเกิดเต็มที่เลยครับ ได้มาขยายงานคนจำนวนหมื่นจำนวนแสนจำนวนล้าน และอยากเป็นไปได้คือทั้งโลกมานั่งสมาธิโลกเราก็สงบแล้วทุกคนก็มีความสุข ชีวิตในการสร้างความดีของผมก็เป็นแค่นี้แหละครับเรียบง่ายเพราะว่าหลวงพ่อเคยสอนเราว่า ในโลกเรานี้ชีวิตมนุษย์สั้นไม่กี่สิบปีที่แข็งแรงทำความดีได้ ไม่ใช่โลกแห่งการเสวยสุข ถ้าเราอยากจะเสวยสุขเราต้องไปเสวยสุขในปรโลกซึ่งยาวนานถ้าเป็นโลกเวลาในโลกมนุษย์นี้ก็หลายร้อยล้านปีนะครับ
เมื่อรู้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาให้คุณสองเป็นประธานกฐินปีนี้ คุณสองรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ตอนนั้นอยู่ต่างประเทศนะก็ดูทาง DMC นะครับก็อึ้งไปเลยครับไม่คิดว่าจะได้เป็นประธานใหญ่กฐิน ก็ทำบุญมาทุกบุญแล้วเหลือบุญนี้ยังไม่เคยเป็นประธานใหญ่กฐินแต่ว่าพอหลวงพ่อให้เป็น ดีใจแล้วก็นิ่งนะฮะก็ปิติ แต่ก็นึกอยู่ในใจว่าโอ้ทำโชคดีจังหลวงพ่อประกาศล่วงหน้าตั้ง3 เดือนกว่าเพราะตอนนี้จนที่สุดในรอบ10 ปีเลยฮะ ก็ว่าจะมีเวลาหาตังค์ไม่อะไรเดียวเรียกบุญนี่เหมือนกับบททดสอบเหมือนกันนะอธิษฐานเรียกบุญหลักการใหญ่ก็คือพอรู้ปุ๊บตั้งใจเลยบอกทีมงานทุกคนคนไหนไหวก็อาราธนาศีล8ตลอดพรรษาเลยถือศีล8ตลอดพรรษา ผมก็ถือศีล8เกือบทุกวันในตลอดพรรษานะครับแล้วก็มานั่งสมาธิกัน ทิ้งงานเลยทิ้งงานกลับมาเมืองไทยแล้วมานั่งสมาธิ เข้ากะนั่งสมาธิแต่นั้นเข้าค่ายนั่งสมาธิเลยทั้งกลุ่มนะทั้งทีมงานนั่งกัน5 วันนั่งสมาธิกันวันละประมาณ10 กว่าชั่วโมง แล้วค่อยกลับไปทำงานแล้วก็มีว่างก็4 วัน 3 วันทิ้งงานได้แค่ไหนก็ทิ้ง เราต้องตั้งใจรักษาศีลให้ดีๆนั่งสมาธิเยอะๆแล้วทานที่เราสม่ำเสมอเนี่ยหลวงพ่อพิจารณาเห็นแล้วท่านสั่งเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราก็พร้อมเรียกบุญเลยครับอธิษฐานเรียกบุญช่วยตอนนี้ซ้อมก่อนก็ได้นะครับยังไม่ได้เป็นประธานใหญ่กฐินเป็นประธานกองก็ซ้อมใหญ่เลยคนไหนไม่มีร้านเดี๋ยวก็มีร้าน เราไม่ทำเราไม่กล้าเราก็ไม่ได้อะไรผ่านไปเนี่ยนี่ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อจริงๆนะครับเพราะไม่ใช่หลวงพ่อนี่ผมก็ไม่ฮึดขนาดนี้ไม่ปีนี้ไม่ได้ทำบุญกฐินมากขนาดนี้ ถ้าผมทำได้สองวัชรศรีโรจน์ทำได้ลูกศิษย์หลวงพ่อทำได้ลูกศิษย์หลวงพ่อทุกคนก็ทำได้ครับขออนุโมทนาบุญและแบ่งบุญให้ทุกท่านเลยนะครับทำให้สำเร็จทุกคนเลยนะครับสาธุ